เดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่ฝนพีคมากที่สุดและชุกที่สุดร่องฝนตอนนี้ปักหลักอยู่ทางภาคอีสานตอนกลางภาคอีสานตอนล่างแล้วหากพ้นเดือนกันยายนนี้ไปพื้นที่ของพี่น้องที่ยังไม่ได้ฝนก็ทำใจได้เลยปริมาณฝนจะลดลงอย่างต่อเนื่องนี่คือสัญญาณเตือนของปลายฝนต้นหนาวแนวโน้มสภาพอากาศของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเลยครับ สวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์ครับพ่อแม่พี่น้องอาทิตย์ที่ 7 กันยายนครับอัปเดตสภาพล่าสุดของประเทศไทยวันนี้ครับเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องปลายฝนต้นหนาวใกล้เข้ามาหาเราแล้วครับฝนจะเริ่มหายไปหน้าหนาวก็จะเริ่มเข้ามาเดือนกันยายนนี้ครับเป็นช่วงเดือนที่ฝนชุกที่สุดพีคที่สุดครับหลังจากสิ้นเดือนกันยายนนี้ไปปริมาณฝนจะลดลงอย่างต่อเนื่องครับก็อย่างที่เรารู้กันก็คือปลายฝนต้นหนาวแล้วครับพี่น้องฝนพีคที่สุดก็จะหนักในช่วงนี้ครับสัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าจะเข้าปลายฝนต้นหนาวก็คือร่องฝนตอนนี้ครับที่มันอยู่ทางภาคตะวันออกมันจะเคลื่อนตัวไปทางภาคอีสานและเคลื่อนตัวไปทางภาคเหนือนั่นแหละครับเป็นสัญญาณบ่งบอกว่านี่คือปลายฝนต้นหนาวฝนจะเริ่มหมดครับและเดือนกันยายนนี้ครับเป็นเดือนที่ฝนตกทุกๆปีอยู่แล้วครับเป็นฤดูฝนและเป็นเดือนที่ฝนตกชุกที่สุดแต่ปีนี้หนักหน่อยครับเพราะว่ามรสุมมันเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยพายุเข้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้ฝนตกหนักหลายพื้นที่เลยบางที่ก็ไม่มีฝนเลยเนื่องจากพายุที่มันเข้ามาหาประเทศไทยเรามันได้ดูดความชื้นไปหมดจากที่ฝนมันเคยจะตกตามฤดูกาลมันกลับไม่ตกครับถ้ามันจะตกก็ต่อเมื่อร่องฝนมันได้เคลื่อนตัวมาหาทางพี่น้องอยู่นั่นแหละครับทำให้หลายพื้นที่ณตอนนี้ณปัจจุบันนี้ครับสภาพอากาศค่อนข้างเลวร้ายค่อนข้างแปรปรวนมากครับการทำนาของพี่น้องหลายพื้นที่ชะงักเนื่องจากฝนมันตกไม่ได้ตามต้องการของพี่น้องที่ควรจะเป็นปกติช่วงนี้ฤดูฝนในช่วงเดือนนี้ครับพ่อแม่พี่น้องที่ทำนาส่วนใหญ่จะต้องดำนากันแล้วแต่ตอนนี้หลายพื้นที่ยังดำนาไม่ได้เลยเพราะว่าฝนมันไม่ตกครับหลังจากที่เมื่อ 1-2 วันที่ผ่านมานะครับเมฆปกคลุมทั่วทั้งประเทศเลยแทบจะมองไม่เห็นแสงแดดเลยมาวันนี้ครับ7 กันยายนหลายพื้นที่เริ่มเห็นแสงแดดแล้วก็เพราะว่าเนื่องจากร่องมรสุมที่อยู่ทางภาคตะวันออกมันเริ่มเคลื่อนตัวไปทางภาคอีสานหลายพื้นที่ของพี่น้องจะเจอกับสภาวะร้อนระอุเหมือนเดิมแดดค่อนข้างรุนแรงเลยฝนจะตกแค่กระจุกเดียวไม่ได้ตกกระจายตามที่เรดาร์ภาพถ่ายดาวเทียมให้ข้อมูลมาจะเห็นได้ชัดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านติดกันหมู่บ้านที่1อยู่ตรงนี้หมู่บ้านที่2อยู่ตรงนี้ห่างกันเพียง2กิโลฝนตกหมู่บ้านที่1อย่างหนักน้ำท่วมน้ำหลากหมู่บ้านที่2แห้งแล้งร้อนระอุมันเกิดขึ้นแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมันเป็นไปแล้วหน้าฝนที่สภาพอากาศแปรปรวนอย่างหนักเลยครับคาดการณ์ได้ยากแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยมันก็พอมีฝนให้ได้ลุ้นครับอย่างน้อยมันก็มีก้อนเมฆให้ปกคลุมมันยังพอทำให้เจ้าหน้าที่ของกรมฝนหลวงได้โจมตีฝนเทียมยังพอได้ลุ้นอยู่ครับณตอนนี้ครับวันที่7กันยายนร่องฝนที่ปักหลักอยู่ทางภาคตะวันออกครับตอนนี้มันเคลื่อนตัวไปทางภาคอีสานกลางภาคอีสานล่างแล้วครับตอนนี้มันปักหลักแล้วครับพ่อแม่พี่น้องจะเจอฝนชุกตกหนักตกยาวเลยครับจะเจอฝนชุกย้ำนะครับจะตกหนักเฉพาะบริเวณที่ร่องฝนปักหลักอยู่ครับตอนนี้ร่องฝนมันไม่ได้กระจายทั่วทั้งอีสานกลางอีสานล่างครับต้องวัดดวงครับและร่องฝนตัวนี้นะครับมันได้ครอบคลุมไปทางภาคกลางด้วยครับภาคกลางภาคอีสานตอนล่างภาคอีสานตอนกลางจะเจอสภาพเดียวกันครับบางจุดมีเมฆปกคลุม ทั้งวันแทบจะไม่เจอแดดบางจุดนี่มีเมฆก็จริงแต่อุณหภูมินี่สูงร้อนระอุอบอ้าวบางจุดนี่ท้องฟ้าแจ่มใสแดดแรงจะเจออย่างนี้เลยครับลักษณะ3อย่างนี้เลยในวันเดียวกันเตรียมรับมือให้ดีครับผมก็ไม่รู้ว่าพื้นที่ของพี่น้องพื้นที่ตรงไหนจะแจ็คพอตโดนสภาพอากาศแบบไหนครับแต่ให้พี่น้องอุ่นใจได้เลยครับว่ายังไงก็มีลุ้นแน่นอนเพราะว่าร่องฝนตอนนี้อยู่ที่ตรงนี้แล้วอีสานกลางและล่างและภาคกลางมีลุ้นได้ทุกจังหวัดครับแต่ก็เผื่อใจไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องมีโอกาสที่ฝนจะไม่ตกก็ตามที่ผมได้แจ้งไปครับหมู่บ้านที่1ฝนตกน้ำท่วมน้ำหลากหมู่บ้านที่2ไม่มีฝนเลยแห้งแล้งแถมมีแดดด้วยร้อนระอุอีกทีนึงนี่ท่วมหนักได้แต่มองฝนอยู่หมู่บ้านข้างๆก็เผื่อใจไว้ด้วยครับพี่น้องที่อยู่ทางภาคตะวันออกนะครับหลังจากที่ร่องฝนได้เคลื่อนตัวไปทางภาคอีสานแล้วก็ยังอุ่นใจไม่ได้ครับเพราะว่าฝนมันก็ยังตกอยู่หย่อมความกดอากาศต่ำมันก็ยังอยู่ทางภาคตะวันออกครับเพียงหัวของร่องฝนตอนนี้มันไปปักหลักอยู่ตรงนั้นครับแต่มันก็ยังกระจายตัวทำให้ภาคตะวันออกทุกจังหวัดมีฝนอยู่ครับแต่ไม่รุนแรงตกไม่นานเหมือนเมื่อ2วันที่ผ่านมาครับพี่น้องที่อยู่ทางภาคอีสานตอนบนภาคเหนือทั้งภาคตอนนี้ฝนน้อยลงน้อยลงจริงๆครับอุณหภูมิตอนนี้ค่อนข้างจะร้อนระอุเลยหลายจังหวัดหลายพื้นที่จะไม่ค่อยมีเมฆแล้วท้องฟ้าค่อนข้างจะแจ่มใสเลยและอุณหภูมิจะสูงปี๊ดเลยครับแสงแดดนี่เหมือนเดิมครับนึกว่าหน้าร้อนครับแต่ความจริงตอนนี้มันคือหน้าฝนภาคเหนือภาคอีสานตอนบนจะเจออย่างนี้ครับแต่อีกไม่นานครับแค่ประมาณ 2-3 วันครับร่องฝนตัวนี้ที่อยู่อีสานกลางอีสานล่างจะเคลื่อนตัวไปหาทางอีสานบนและภาคเหนือครับจะเจอกลุ่มฝนอีกชุดหนึ่งครับชุดใหญ่เลยมีโอกาสน้ำท่วมน้ำหลากดินโคลนถล่มดินโคลนสไลด์ได้ครับรับมือให้ดีมีโอกาสเจออีกครับพี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้ทางภาคตะวันออกครับตอนนี้ก็ฝนน้อยเหมือนกันท้องฟ้าแจ่มใสหลายพื้นที่ร้อนระอุแดดแรงมีเมฆเพียงบางๆเบาๆเท่านั้นแต่ส่วนใหญ่จะร้อนครับส่วนพี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้ตะวันตกครับอันนี้ฝนค่อนข้างชุกครับเพราะว่าร่องฝนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พาดผ่านพอดีบริเวณชายฝั่งครับมีโอกาสโดนคลื่นซัดกระหน่ำโดนลมกรรโชกแรงระวังให้ดีครับพี่น้องที่ใช้เรือครับชาวประมงเรือเล็กคุณก็ออกจากฝั่งในช่วงนี้ครับกลางทะเลครับมีโอกาสฝนตกได้คลื่นอาจจะสูงเกิน3เมตรเลยและล่าสุดวันนี้ครับเมื่อคืนที่ผ่านมากรมอุตุได้ประกาศเตือนพายุดีเปรสชันกำลังแรงครับได้ก่อตัวขึ้นแล้วที่ทะเลจีนใต้ตอนบนครับมีกำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียวคร่าวๆนะครับมันก่อตัวขึ้นจริงครับแต่ประเทศไทยไม่ได้รับผลกระทบจากพายุดีเปรสชันตัวนี้ครับมันจะเคลื่อนตัวไปทางประเทศจีนตรงๆเลยครับตามที่ผมมาแจ้งไปเมื่อวานวันที่6ครับมีโอกาสพายุก่อตัวมาวันที่7ครับมันได้ก่อตัวขึ้นจริงๆไทยเราไม่ได้รับผลกระทบจากพายุตัวนี้ครับแต่เราจะได้รับผลกระทบจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะมีกำลังแรงขึ้นปกติช่วงนี้หลายพื้นที่ประเทศไทยฝนจะตกหนักอยู่แล้วบางที่ตกไม่หยุดตกทั้งวันตกหนักสลับเบากันไปพอพายุตัวนี้ครับมันจะเคลื่อนตัวไปทางประเทศจีนมันก็จะส่งผลทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำและร่องฝนตัวนี้ครับมีปริมาณฝนที่มากขึ้นทำให้ฝนตกหนักกว่าเดิมครับนั่นแหละครับน่ากลัวตรงนี้ทำให้เสี่ยงน้ำท่วมน้ำหลากดินโคลนถล่มดินโคลนสไลด์ได้ครับต้องระวังให้ดีครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ากรมอุตุได้ประกาศเตือนว่าอย่างไรกันบ้างประกาศเตือนจากกรมอุตุพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนวันที่ 6 กันยายนครับพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 18 องศาเหนือลองติจูด 116 องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้ครับกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้ช่วงวันที่ 8-9 กันยายนใกล้แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องพรุ่งนี้ครับเริ่มพายุนี้ครับไม่เคลื่อนเข้าประเทศไทยจึงไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยแต่จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมประเทศไทยครับมีกำลังแรงขึ้นก็ภาษาชาวบ้านที่เราเข้าใจคือทำให้ฝนตกหนักมากขึ้นนั่นแหละครับขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวครับตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงวันดังกล่าวไว้ด้วยครับก็คือพี่น้องที่จะไปประเทศจีนนะครับต้องตรวจสอบสภาพอากาศตรวจสอบพายุให้ดีครับเสี่ยงเหมือนกันเสี่ยงมากด้วยเพราะพายุตัวนี้มีความรุนแรงด้วยนี่คือประกาศเตือนจากกรมอุตุครับอย่างไรก็ดีครับหลายจังหวัดหลายพื้นที่พ่อแม่พี่น้องไม่มีฝนฝนไม่ตกแดดแรงร้อนระอุร้อนอบอ้าวก็มีพระเอกอยู่ครับกรมฝนหลวงได้บินฝนเทียมช่วยพี่น้องอยู่เรามาดูกันครับว่ากรมฝนหลวงบินช่วยพี่น้องที่ไหนกันบ้างตอนนี้จะเน้นทางภาคกลางและภาคอีสานนะครับเพราะว่าร่องฝนปักหลักแค่บางจุดไม่ได้กระจายทั่วทั้งภาคครับหลายพื้นที่ยังคงแห้งแล้งและยังคงรอฝนอยู่เรามาดูครับว่าจังหวัดอะไรจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอบ่อพลอยอำเภอเมืองอำเภอหนองปืออำเภอศรีสวัสดิ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอด่านช้างจังหวัดลพบุรีอำเภอชัยบาดาลอำเภอโคกเจริญอำเภอเมืองอำเภอพัฒนานิคมอำเภอท่าหลวงอำเภอบ้านหมี่อำเภอหนองม่วงอำเภอโคกสำโรงอำเภอสะโบดจังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอแก่งคอยอำเภอหนองโดนอำเภอมวกเหล็กอำเภอวังม่วงจังหวัดขอนแก่นอำเภอชนบทอำเภอพลอำเภอแวงน้อยอำเภอเปื่อยน้อยอำเภอแวงใหญ่อำเภอโนนศิลาจังหวัดมหาสารคามอำเภอนาเชือกอำเภอนาดูนอำเภอกุดลังอำเภอเมืองอำเภอบอนบืออำเภอพยัคฆภูมิวิสัยอำเภอวาปีปทุมอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอนาโพอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดสุรินทร์อำเภอชุมพลบุรีอำเภอท่าตูมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอปทุมรัฐอำเภอจตุพักษ์พิมานอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอสวงจังหวัดนครราชสีมาอำเภอสี่คิ้วอำเภอปากช่องจังหวัดราชบุรีอำเภอสวนผึ้งอำเภอดำเนินสะดวกอำเภอเมืองอำเภอปากท่ออำเภอจอมบึงอำเภอวัดเพงอำเภอบ้านคาจังหวัดเพชรบุรีอำเภอเมืองอำเภอหนองหญ้าปล้องอำเภอชะอำอำเภอแก่งกระจานอำเภอท่ายางอำเภอเขาย้อยอำเภอบ้านลาดอำเภอบ้านแหลมพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้จังหวัดมหาสารคามอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดสุรินทร์อำเภอชุมพลบุรีอำเภอท่าตูมจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอปทุมรัฐอำเภอสุวรรณภูมิบริเวณเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีเขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมาเองอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กขนาดกลางอีก 24 แห่งจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าวันนี้กรมฝนหลวงได้เน้นพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้เป็นส่วนใหญ่เลยครับว่าพี่น้องได้ส่งข้อมูลขอฝนมาทางเพจแอปมากมายครับว่าไม่มีฝนนี่คือฝนเทียมจากกรมฝนหลวงครับขอให้พี่น้องได้ฝนตามที่ต้องการนะครับเดี๋ยวฝนก็จะหมดแล้วถ้าไม่มีฝนเดือนกันยายนนี้รับรองได้เลยครับว่าพี่น้องแทบจะไม่ได้ฝนเลยแต่ก็เป็นเพียงการคาดการณ์ตามเรดาร์ภาพถ่ายดาวเทียมวันต่อวันเท่านั้นครับพายุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับช่วงนี้พายุชุกน่าดูเลยเรามาดูพยากรณ์อากาศจาก ECMWF ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปครับในช่วงวันที่ 7 กันยายนถึง 10 กันยายนครับไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักหลายพื้นที่บริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคอีสานตอนกลางและมีฝนตกหนักในภาคตะวันออกนครนายกปราจีนสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดครับกรุงเทพและปริมณฑลด้วยภายใต้อิทธิพลและร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านตอนกลางของประเทศไทยครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่องยังต้องเฝ้าระวังฝนที่ยังตกสะสมโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างในจังหวัดพิจิตรสุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์อาจเป็นผลดีต่อพี่น้องทางภาคอีสานตอนกลางและตอนล่างครับภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลด้วยที่จะมีปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นแต่อาจจะเป็นอุปสรรคการเดินทางของพ่อแม่พี่น้องครับฝนนี่อาจจะตกหนักอาจจะมองไม่เห็นทางฝนตกถนนลื่นต้องระวังให้ดีครับพี่น้องที่อยู่กลางแจ้งพกร่มพกเสื้อกันฝนให้ดีครับติดตามสภาพอากาศให้ดีครับส่วนภาคใต้ครับมรสุมยังมีกำลังปานกลางจากอิทธิพลของมรสุมที่ทำให้มีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ครับชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กไม่ควรออกช่วงนี้ครับส่วนในช่วงวันที่8ถึง15 กันยายนครับไทยยังคงมีฝนกระจายหลายพื้นที่เลยและจะยังมีฝนตกต่อเนื่องหนักเบาสลับกันไปในบางวันส่วนมากบริเวณภาคเหนือตอนบนและด้านตะวันออกภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลอิทธิพลยังคงมาจากร่องมรสุมที่ยังสวิงครับขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือภาคอีสานตอนบนมรสุมจะพัดปกคลุมในช่วงนี้ครับยังต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีสถานการณ์อุทกภัยอย่างเช่นภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนข้อมูลนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับเพราะว่าสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนเลยทีเดียวอันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำครับที่กำลังแรงในทะเลจีนใต้ตอนบนได้พัฒนาตัวเป็นพายุดีเปรสชันแล้วและคาดว่าจะแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนได้และจะเคลื่อนตัวในทางประเทศจีนตอนใต้โดยไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยจึงไม่มีผลกระทบโดยตรงครับแต่อาจจะทำให้มรสุมแรงขึ้นบ้างในวันที่ 7 ก็คือวันนี้ครับถึง 9 กันยายนและอาจดึงให้มรสุมเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านตอนบนของประเทศไทยครับก็คือภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนอีกเช่นเคยครับต้องระวังให้ดีครับพายุดีเปรสชันตอนนี้ครับอาจจะส่งผลถึงพี่น้องทางภาคเหนือบนอีสานบนด้วยนี่คือพยากรณ์อากาศจาก ECMWF ครับไปดูพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุครับลักษณะอากาศทั่วไป 24 ชั่วโมงข้างหน้าไทยยังคงมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ครับและฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกในจังหวัดนครนายกปราจีนจันทบุรีระยองตราดระนองพังงาระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมครับอาจทำให้เกิดน้ำท่วมดินโคลนถล่มดินโคลนสไลด์ครับพ่อแม่พี่น้องระวังให้ดีเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันในภาคใต้และอ่าวไทยของเราครับส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนครับมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนครับมีคลื่นสูง 1-2 เมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรชาวเรือชาวประมงครับเดินเรือด้วยความระมัดระวังบริเวณที่มีฝนกลางทะเลครับคลื่นอาจจะสูงถึง3เมตรเลยอาจจะเกินเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งในช่วงนี้ครับคาดหมายอากาศทั่วไปครับในช่วงวันที่7ถึง 12 กันยายน ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ครับจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และฝนตกสะสมเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยของเราครับมีกำลังปานกลางในช่วงวันที่ 8-9 กันยายนนี้ครับไทยจะมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักหลายพื้นที่เนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยของเรามีกำลังปานกลางส่วนคลื่นลมครับในทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับมีกำลังปานกลางตลอดช่วงเลยโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนครับมีคลื่นสูง 1-2 เมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรอันหนึ่งพายุดีเปรสชันในทะเลจีนใต้ตอนบนครับคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ 8-9 กันยายนนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยครับแต่จะทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำปริมาณน้ำฝนเพิ่มมากขึ้นในช่วง 8-9 นี้ครับฝนอาจจะตกแช่ตกนานยาวๆเลยข้อควรระวังครับในช่วงวันที่ 7-11 กันยายนนี้ขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงมาดูสภาพอากาศรายภูมิภาคครับภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60% จะตกหนักในจังหวัดตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 36 องศาลมแปรปรวนเลยความเร็วลม 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70% ของพื้นที่ตกหนักในจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นร้อยเอ็ดมหาสารคามยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคอีสานตอนนี้นะครับร่องฝนปักหลักแล้วแล้วก็จะบวกกับฝนเทียมของกรมฝนหลวงด้วยที่เห็นได้ชัดเลยก็จะเน้นในพื้นที่ทุ่งกุลาเน้นมากๆเลยมีโอกาสฝนตกหนักและบวกกับร่องฝนรับมือให้ดีครับอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาสูงสุด 34 องศาลมแปรปรวนเหมือนกันความเร็วลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80% ตกหนักในจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมและสมุทรสาครครับโดยเฉพาะจังหวัดอยุธยาครับที่เป็นพื้นที่รับน้ำประจำอยู่แล้วตอนนี้มวลน้ำจากทางเหนือลงมาหาพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดอยุธยาโดยเฉพาะอำเภอบางบานผักไห่เสนาพื้นที่รับน้ำประจำระวังให้ดีครับน้ำมากมายเลยอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 35 องศาลมแปรปรวนเหมือนกันความเร็วลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80% ของพื้นที่ฝนยังชุกยังหนักอยู่ขนาดร่องฝนมันเคลื่อนตัวออกไปแล้วฝนก็ยังหนักอยู่จะตกหนักในจังหวัดนครนายกปราจีนสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาสูงสุด 33 องศาความเร็วลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40% ของพื้นที่ฝนน้อยอยู่ส่วนมากในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 35 องศาความเร็วลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรห่างฝั่งออกไปคลื่นจะสูง 1-2 เมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนคลื่นจะมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60% ตกหนักในจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ครับอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 33 องศาตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาครับความเร็วลม 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปครับความเร็วลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพและปริมณฑลครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80% ของพื้นที่ตกหนักหลายพื้นที่เลยอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาสูงสุด 35 องศาความเร็วลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุครับฝนตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับจะตกในช่วงเย็นๆค่ำๆเวลาเลิกงานระวังให้ดีครับ